สวัสดีครับ วันนี้มีเหรียญเนื้อเงินเป็นเหรียญรัศมีพรหม เหรียญนี้มี2บล็อกนะครับ วันนี้มาแนะนำว่าบล็อกแรกเนี่ย ใบหน้าองค์พรหมหน้าผากจะมีจุด เป็นบล็อกปิโยอ่านว่าปิโยนะครับ เหรียญนี้ปิโยจะเป็นปี23แต่ถ้าอีกบล็อกหนึ่ง ก็เรียกเหรียญนะมะโตเนี่ยนะมะโตเป็นบล็อกนะมะโต องค์พรหมหน้าผากจะไม่มีจุดนะครับ ไม่มีจุด วิธีการดูว่าผมมีสีหน้าจะมีด้านไหนเลี่ยมอยู่ด้านบน เวลาเราตั้งเหรียญเลี่ยมนะครับ ให้ดูที่ยันสี่เหลี่ยม ยันเสลี่ยงเพชรตัวติ นะครับ ตัวติตั้งขึ้นตรงกลาง จะมีรอยพินทุเหรียญคืออัญเชิญพรหม นะครับเนี่ยพินทุเหรียญ ทั้งสองเหรียญ ทุกเหรียญต้องมีนะครับเนี่ยเป็นการเบิกเนตรพรหม น่าจะต่างกัน หน้าเหรียญจะต่างกันใช่ไหมครับ จะต่างกันวิธีสังเกต เหรียญบนปิโยครับเหรียญล่าง นะมะโตเป็นเนื้อเงิน วิธีการสังเกตจุดคือต้องเป็นเหรียญข้างเลื่อย ข้างเหรียญเนี่ย ครับข้างเหรียญ จะต้องสร้างด้วยการเลื่อย ใช่ไหมครับ สร้างด้วยการเลื่อยถ้าเป็นเหรียญปั๊มแล้วไม่ใช่ข้างเลื่อยหมายว่าเหรียญปลอม เหรียญปลอมส่วนด้านหลังลงเกาะเพชรนะครับจาน ยันเกาะเพชร จานยันเกาะเพชร เหรียญนี้มีปลอมแปลงในท้องตลาดเยอะต้องระวังให้ดี นะครับแต่ให้จำว่ามี2บล็อก คือนะมะโต กับปิโยนะครับ กับปิโย ต่างพศระหว่างพศ19กับพศ23แต่ว่าคนสร้างคือท่านอาจารย์วันชัย นะครับ สืบทอดวิชามาจากท่านอาจารย์เฮงไพวัน ส่วนองค์ที่ลงเบิกเนตรพรหมคือหลวงปู่ศรีวัดสะแก ท่านหลวงปู่ศรีครับหลวงปู่ศรีมรณภาพพศ26โอเคเป็นเกร็ดความรู้เพื่อแยกบล็อกโอเคครับ